วันนี้มากราบไหว้เจดีย์นะครับ วันนี้จริงๆ แล้วตั้งใจจะมากราบแล้วก็คุยกับสนทนาธรรมหรือเล่าเรื่องของหลวงปู่บัวศรี เจ้าอาวาสวัดประชานิยม อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์กับท่านนะครับ เนื่องมาจากว่าท่านเข้าจำวัดแล้ว จำวัดหมายถึงว่าท่านเข้าปฏิบัติในส่วนของท่าน ท่านก็จะไม่รับญาติโยมช่วงนี้ พี่เณรก็บอกว่าจะรับอีกทีก็บ่าย 3 ก็เลยว่าติด เราก็ติดภาระอยู่ ก็เลยอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ สาธุ สาธุ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เวลาผมใส่บาตรผมก็จะเอ่ยถึงท่านท้าวเวสสุวรรณทุกวันนะครับ ให้ท่านลงมาช่วยในการดำเนินชีวิต นี่ครับ ท่านเจ้าคุณบัวศรี บัวศรี ชูตินธโรนะครับ ท่านเป็นพระอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านสำเร็จ สำเร็จระดับไหนนั้นเราไม่อาจจะยังรู้ได้ แต่ว่าผมไปอ่านหนังสือของท่านอาจารย์ไพศาล แสงชัย นิมิตพิศวง ที่คุณหนุ่มกระพัน หนุ่มคงกระพันนำเสนอในรายการ Official นะครับ ที่อยู่ใน YouTube แล้วก็เห็นชื่อของหลวงปู่บัวศรีอยู่ในนั้นด้วย ท่านก็เป็นหนึ่งในการที่ได้ร่วมสร้างพระแก้วมรกตนะครับ ในการสร้างพระแก้วมรกตนั้นจะมีพระสายอรหันต์อยู่ในนั้น ก็ส่วนมากจะเป็นของหลวงปู่มั่นเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีทางคนที่เป็นฆราวาสที่เป็นญาติโยมนี่ก็เป็นพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ นี่ครับ พระแก้วมรกต สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าพิงคราช พญาพิงคราชนะครับ ที่เป็นเจ้าเมืองอยู่ในเชียงราย จะอยู่ก่อนยุคพระเจ้าเม็งราย อยู่ในก่อนยุคของแม่นางจามเทวีนะครับ เท่าที่ในประวัติที่เขาเอ่ยมา อันนี้หลวงปู่บัวศรีเราก็เป็นหนึ่งนะครับ ที่ท่านได้เป็นผู้ร่วมก่อสร้างพระแก้วมรกต ที่อยู่ทางจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็สาธุ สาธุนะครับ แล้วก็วันที่ 9 ธันวา 2566 นี้ ก็จะเป็นวันทำบุญอายุวัฒนะของหลวงปู่ท่าน